ตะแนวนะครับ วันนี้นะครับ อาจารย์ก็มากินข้าวเย็นนะครับ ที่ร้านเชสเตอร์กิลนะครับ สาขาเดอะมอลล์บางแคนะครับ กับเมนูชุด ลาบข้าวหมูกรอบเจนะครับ ก็แล้วก็เฟรนช์ฟรายเป๊ปซี่นะครับ ก็ ไม่รอช้าก็เริ่มกินกันเลยนะครับ เริ่มจาก หมูก่อนนะ หมูกรอบที่เป็นเจ เป็นอาหารเจที่อร่อยมากเลยครับ เหนียวนุ่มกลมกล่อมนะครับ ไปที่สวยมากครับก็ตามด้วยเฟรนช์ฟรายหน่อย เอาไปที่ไหนครับ ถือว่าเป็นเมนูอาหารเจที่อร่อยมากอีกเมนูของเชสเตอร์กิลครับ เยี่ยมเลยครับ